เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผม ongpn นะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Resident Evil 2 กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ได้มาเล่นน้องเออเชอรี่กันนะครับผมจากเออจากตอนที่แล้วที่แบบว่าเออเรานะครับแคร์นั่นเองนะครับที่จะมาช่วยน้องแล้วไอไอรอนมันได้โทรไปหาแคร์นะครับผมแล้วก็เราจะหาวิธีหนีออกไปจากที่นี่กันนะครับผมแล้วก็คลิกตุ๊กตาได้ ตุ๊กตายืดหยุ่น อู้ นู่นสกปรกด้วยนะโอ้โหมึงให้น้องกูกอดอะไรก่อน โอ้ยมีซิปว่ะ เป็นอะไรเอ่ยมันช็อกโกแลตเลย ช็อกโกแลต what the fuck โอ้ยมีกล่องว่ะครับผมเป็นบล็อกนะครับบล็อกเก่าๆที่ทรุดโทรมนะครับ และสามารถตรวจสอบได้อีกไหม ก็เหมือนจะเป็นแค่ บล็อกเฉยๆนะครับเดี๋ยวขอสำรวจรอบๆก่อนละกันว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะ อันนี้เออนี่ไงที่ใส่บล็อกเพิ่มนะครับ อ๋อเรียงอ๋อนี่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  อันนี้อันนี้โอเค แล้วก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะฮะ แล้วต้องเอาดาวไปไว้ฝั่งนู้นถูกไหม ดาวดาว อ่าฮะแล้ว โอเค puzzle อันนี้น่าจะไม่ยากถูกไหม เอ้าไม่ได้เหรอ อ๋อข้างบนด้วยต้องข้างบนด้วยไอ้ข้างบนด้วยนะครับแป๊บนึงนะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ไม่ได้ฮะ อันนี้ แล้วก็ ดาว ดาวต้องเป็นวงกลมอ่า แล้วก็ต้องเป็นดาวสามเหลี่ยมอ้าวถูกต้อง ได้กรรไกรมาครับผม สวยโอ้โหกรรไกรโคตรน่ารัก น่ารักจัดจัด โอ้โห พี่ไม่คิดว่าหนูจะเปิด แต่มันก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วล่ะ โอเคผมน่าจะตรงนี้แหละแล้วก็ใช้กรรไกรตัดครับผม มันจะทำอะไรน้องปะเนี่ย แม่งเอ้ย รู้สึกไม่ดีเลยเล่นน้องเนี่ยโอ้ยกิ๊กขวายอง โอเคฮะ
ここは何なの？
นี่มันอะไร เออเสียวอ่ะ มีกล้องวงจรปิดด้วยไม่รู้ว่าช่วยอะไรได้ไหม ออกเลยเหรอไม่มีอะไรให้รู้ใช่ไหมงั้นออกแล้วนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ห้องข้างหน้า เฮ้ยเชื่อประตูปิดตึงจักร ไม่ไม่ได้ติดติด ผมเสี่ยวน้องอ่ะผมเสี่ยวน้องจะเป็นอะไรอ่ะ มีบันทึกด้วยครับผม บันทึกของเชอรี่เฮ้ยเชลลี่สี่มกราครับผมวันพุธเป็นวันดีสดๆว่าพวกเราจะได้กินขนมกับไอติมฉันเกลียดโรงเรียนเก่ามากพวกครูใจร้ายกันทั้งนั้นมีแต่เรียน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 แถมยังไม่มีไอติมด้วยฉันรักที่นี่มากๆเลย สิบมกราคมนะครับวันนี้มีการตั้งกฎสำคัญทุกคนต้องเขียนบันทึกไปตรวจสุขภาพและเราไม่ได้รับอนุญาตให้ไปข้างนอกคนเดียวดีจังที่เราไม่ต้องไปโรงเรียนฉันไม่อยากไปแล้วก็ถูกล้อเพราะว่าสวมเสื้อผ้าเก่าๆโดยเฉพาะจากคนที่เคยสวมเสื้อผ้าพวกนี้นะ สิบหกมกรานะครับวันนี้ผอ.เด็กกำพร้าจะมาที่นี่ดังนั้นฉันจะสวมเสื้อผ้าลายตารางสีฟ้าชุดโปรดของฉันผอ.ตัวสูงเขามีหนวดเขาเป็นตำรวจไอรอนแน่ๆนะครับผมไม่น่าจะมีใครจังอื่นนะฮะ ใจเย็นลูก เหมือนจะปีนได้ เสียวว่ะเสียวเสียวมันมานะอ๋อต้องลากให้สุดแล้วเนี่ย โอเค ปีนได้ไหมสวยลูก นิด นิดนึง ปีนทีเสียงดังทีนะ เสียวไปจ้าเอ๋อะไม่นะไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มีนะ อือหือ ขี้ขวายองนะครับขี้ขวาเพื่อยองนะฮะ จะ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  ไม่มีอะไรนะฮะ ประตูมีแสงสว่าง ไม่กล้าเดินตรงๆเพราะมันต้องมีอะไรรอบเด่นแน่แน่หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีนะ ไม่มีนะผมไปแล้วนะ โอ้ยเฮ้ยเสียง อะไรวะ โอ้จ้าเอตาเอง คลิกขวาเพิ่งนั่งยองเออรู้แล้วนะโอ้โหให้นั่งยองอยู่นั่นแหละแม่ง กูนั่งยองจนถึงไอ้นี่แล้วน่ะ อุ้ยเชียด เหมือนข้างนอกจะมีนะครับ แต่ประตูนั้นเรายังไม่ได้ไปเลย โอ้โห เสียวอ่ะ
あのドアから出られそう。
นั่นต้องเป็นประตูทางออกไปจากที่นี่แน่ๆโอ้โหแล้วอยู่ๆก็พูดออกมาพี่ตกใจหมดเลยหนูเอ้ย ว่าแล้วมันไม่ออกไปง่ายๆหรอกถูกไหม
ダメだ、鍵がいる。
ว่าจริงต้องมีกุญแจ โอเค หนูไม่บอกพี่ก็รู้เอ้ยนี่นี่นี่มีบันทึกบันทึกของทอมนะครับโอ้ยมีเด็กหลายคนนี่ว่ะ ห้ากุมภาพันธ์นะครับผมส่งจดหมายหาโอลิเวอร์ได้สองเดือนแล้วแต่ไม่มีการตอบกลับมาเลยเงียบกริบแต่ก็นะทุกคนก็เป็นแบบนี้พอมีคนรับไปเลี้ยงป่านนี้หมอนั่นคงใช้ชีวิตเหมือนราชาในบ้านของคนรวยแล้วก็ลืมเราไปหมดแล้วอุตส่าห์เคยคิดว่าโอลิเวอร์จะไม่เหมือนคนอื่นๆนึกว่าเราจะได้เป็นเพื่อนกันไปตลอดชีวิตฉันคงโง่เองแหละ แปดกุมภาพันธ์นะครับวันนี้แอนเรียกเด็กๆมาฟังนิทานเธอบอกว่าเด็กทุกคนที่ถูกรับเลี้ยงจะกลายเป็นอาหารของบูกี้แมนเพราะงี้ถึงไม่มีใครได้ยินข่าวจากพวกนั้นอีกไม่รู้เหมือนกันว่าเธอไปเอาความคิดแบบนั้นมาจากไหนแต่เธอก็มีความสามารถในการแต่งนิยายสยองขวัญกระจอกกระจอกนะสิบสามกุมภาพันธ์นะครับเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นแถวนี้และก็ไม่ใช่เพราะเรื่องเล่าของแอนด้วยอย่าเข้าใจผิดนะฉันเคยอยู่ในที่ที่แย่กว่านี้และที่นี่ได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัทยาขนาดใหญ่แต่ทำไมเราถึงโทรหาคนหรือออกไปข้างนอกไม่ได้ล่ะทำไมถึงมีหมอคอยป้วนเปี้ยนเยอะจังแล้วยาที่เขาฉีดให้เราทุกวันนี้คืออะไรแต่กว่าว่าเราเป็นสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับผมวันวาเลนไทน์ทุยใช่เรื่องเล่นไหมเนี่ยมีคนรับฉันไปเลี้ยงแล้วล่ะคนส่วนใหญ่มักเลือกเด็กที่อายุน้อยๆฉันเลยคิดว่าฉันคงที่จะแบบว่าแก่เกินไปแล้วแต่ฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าฉันแอบดีใจอยู่เหมือนกันเป็นไปได้ยังไงนะฉันน่ะตื่นเต้นสุดๆเลยฉันได้ออกจากที่นี่ในวันที่ยี่สิบฉันจะพยายามเต็มที่เพื่อจะเป็นลูกชายที่ดีแบบที่พ่อแม่คนใหม่ของฉันจะภูมิใจสิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับผมโอลิเวอร์กลับมาจากกลางดึกสภาพเละไปหมดและตะโกนว่าช่วยด้วยตอนแรกฉันจำเขาไม่ได้ด้วยซ้ำหน้าของเขาแบบว่าลอกและละลายตอนนี้เขาอยู่กับครูและหมอพวกนั้นบอกว่าเป็นโรคผิวหนังเขาจะอาการดีขึ้นในไม่ช้าแล้วเราจะได้ออกไปผจญภัยด้วยกันอีกครั้งใช่หรือเปล่าไม่ใช่ว่าโดนน้ำกรดอะไรนะโอเคครับผมประตูบานนั้นไม่น่าจะไปได้ใช่ไหมโอเคนะฮะไม่มีอะไรจะไม่เจอไอรอนใช่ไหมไอรอนแมนอะ <laughs> ไอรอนแมนเฮ้ยมีเสียงวิทยุจุ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงาเงาเงามีเงามีเงามีเงานะมีเงานะไม่
いや、あの人。
นั่นเขายังไงก็ต้องเดินไปใช่ไหมเสียโดนจับได้อ่ะเสียโดนจับได้อ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะหุ่นเหรอ <laughs> เดินออกไปตรงๆนี่จะโดนเปล่าวะเออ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 เฮ้ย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 เดินไปเลยเหรอนั่นเดินไปแล้วนะ มันเดินมานี่ทำไมวะ อ๋อกุญแจเรามาเอากุญแจนี่วะ ตัวไม่ถึง
どこへ行く気だ。
จะไปไหนเชอรี่ ชื่อเชอรี่ถูกแล้ว
おとなしくしてろと言っただろ。
บอกให้อยู่กับที่ไง
聞き分けの悪い。
หนูต้องหัดฟังผู้ใหญ่บ้างนะ
こっちに来ないで。
อย่ามายุ่งกับหนู
お願い。
ขอร้องละ
しつけってものを教えてやる。
ได้เวลาสั่งสอนมารยาทแล้วนี่ไง จำอาแล้วไอ้กดเหรอ
ふざけやが
อีเด็กเวร
ただで済むと思うな。
แกต้องช่วยใช้
ああ、クソガキが。
ไอเด็กสารเลว ชิบหายแล้ว
待て。
วิ่ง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 หนูวิ่งหนูวิ่ง หนูวิ่ง วิ่ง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 
ああ、
แล้วแก
クソガキめ、
จะต้องเสียใจ
後悔させてやる。
วิ่ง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 ไปไอ้บน วิ่ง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 ดูกระโดดช่วยด้วยใครก็ได้
その先は行き止まりだ、小娘。
นางโง่มานางมัน มันทางตัน ต้องซ้อนแล้วต้องซ้อนแล้วต้องซ้อนแล้ว ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมจุกตรงนี้ได้ปะ เยี่ยมไหมทุกคน กั้นหายใจไว้ เชื่อมล็อกห้อง
かくれんぼは終わりだ。
มันจบแล้ว
鍵を閉めたぞ。
ประตูล็อกอยู่ มันพังเลยเหรอวะ
どこにいる？
อยู่ไหน
とっとと出てこい。
โผล่ไปสิ
いるのは分かってるぞ。
ดูว่าอยู่ในนี้
早く出てきた方がいいぞ。お仕置きが増えるだけだ。
ยิ่งมึงต้องหานานมันก็ยิ่งแย่นะ <laughs> ซุปเปอร์จูกับน้องรู้จักบ่ ซุปเปอร์จูไอ้น้อง ซุปเปอร์จู มองไม่เห็นนะต้องมองทางนี้ ยังไงก็ประตูล็อกอยู่นะครับเราก็เอ็นนี่ไม่ได้แย่แล้วแย่แล้ว
どこに行きやがったあのチビ。
ไอ้เด็กนั่นต้องอยู่ตรงไหนให้นัง
あ
โอ้ย
あ、
แม่งเลย
ちくしょう。
จะบอกมึงไปเปิดประตูอะใช่ไหม มึงเออเออมึงออกไปเลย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  เฮ้ยออกไปดิวะ เฮ้ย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 
見つけた。
เฮ้ยมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
ゲームオーバーだ。
จบแล้วเจอรี่ โอ้ my god ไม่พี่ขอโทษ ขอโทษ ไม่ได้คือต้องออกไปต้องต้องกระดึบออกเหรอจุกจุกจุกนานตรงนี้ไม่ได้เหรอ
隠れなきゃ。
จะไปไปไปเชอรี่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  เฮ้ยมันก็ต้องจุกตรงนี้อยู่ดีนี่หว่ามันออกไปไม่ได้โอเคโอเคโอเคพอเข้าใจแล้วเอาใหม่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 มันจะมีตอนช่วงหนึ่งที่เราต้องกระดึบออกไปข้างนอกอะถูกปะนึกว่าต้องแอบไปเรื่อยๆ
どこにいる？
อยู่ไหน
とっとと出てこい。
โผล่หัวมาซะ
いるのは分かってるぞ。
รู้ว่าอยู่ในนี้
早く出てきた方がいいぞ。
ยิ่งมึงต้องหานาน
お仕置きが増えるだけだ。
มันก็ยิ่งแย่นะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเดินถอยหลังไป ถูกไหม แต่ประตูมันล็อกอยู่จะไปไงวะ ก็ต้องมีแบบก็ต้องมีแต่ไปทางเนี้ยถูกไหม ก็ต้องรอต้องต้องต้องรอมันวิ่งกลับมา
神様、お願い。
โอเคโอเคโอเคค่อยค่อยค่อย
どこに行きやがったあのチビ。
ๆ ใจเย็นใจเย็น มันจะมีช่วงหนึ่งมันเจ็บเจ็บตา
ああ、ああ、ちくしょう。
จู โอเคโอเคโอเค ที่ประตูมันติดนี่หว่า โอเคโอเคโอเค
クソガキが。
もう嫌、やめて、お願い。
ประตูมันเปิดไม่ได้นี่หว่า
これが最後のチャンスだぞ。出てこい、今すぐ。
ประตูมันเปิดไม่ได้ ประตูมันเปิดไม่ได้
ああ、くそ、顔が焼ける。
โอ้ยแม่งเกือบแล้ว โอ้ยมันไปล้างหน้า เป็นกุญแจ กุญแจ โอกาสเดียว โอกาสเดียวเท่านั้น โอกาสเดียวเท่านั้น วิ่ง เชอรี่ วิ่งสู่ชีวิตลูกรัก
くそ、鍵はどこだ。
กุญแจอยู่ไหนวะ
見つけた。
โอ้ยมันเจอตูแล้วมันพังประตูแน่ ไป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 แก โอ้ my god ตอนนี้มีกุญแจอยู่กุญแจนี้ใช้ได้เลยไหมกุญแจนี้ใช้ได้เลยไหมถามแค่นั้นแหละกุญแจนี้ใช้ได้เลยไหมเร็วดิเร็ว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 วิ่งอยู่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  ใช้ได้ไหมเออใช้ได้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 แล้วติดโซ่ มันไม่ยอมเปิดโอ้สองสอนล็อกไอ้เอ้ย
だったな、シェリー。
โอเค อุ้ยโอ้ my god เดี๋ยวมันก็ตันแล้วไม่ใช่หรอห้องอ่ะ เออฉลาดมากลูกรัก
今行くぞ、シェリー。
อุ้ยเอาไว้กันมึงบังประตูเลยเหรอมึงบังประตูเลยเหรอมึงบังประตูเลยเหรอ
こっちに来るんだ、クソガキ。
เอ็งเด็กเวรนี่โอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมจบแล้ว
終わりだ。
เฮ้ยไม่
ただじゃおかん。
ตอนนี้แกสวยแล้วเหรอปล่อยนะ เฮ้ย What the fuck ไม่หยุดนะ อะไรวะเนี่ย What the fuck นาทีก่อนหน้านี้
ごきげんよう。
ดีจังที่ได้เจอคนอีกแค
取引をし
เรามีเรื่องต้องสาสาง
どういうこと？
พูดเรื่องอะไรของคุณ
私の時間
อย่าทำให้ผมเสียเวลานะ
ペンダントを
เอาจี้มาซะ
シェリーが
ไม่งั้นเชอรี่ตาย
ペンダント？
จี้เหรอ
何のために？
จะเอาไปทำอะไร
ガキを死なせ
อยากให้เด็กตายเหรอ
わかった。
ก็ได้
どこへ？
คุณอยู่ไหนอะ
孤児院だ。
บ้านเด็กกำพร้า
孤児院？
บ้านเด็กกำพร้าเหรอ
どこにある？
อยู่ที่ไหนอะ
近くにあるから。
แถวชุมชน
すぐわかる。
เดี๋ยวก็เจอ
シェリーは無事？
เชอรี่ปลอดภัยดีไหม
今はな。
ตอนนี้นะนะ
もし指一本
ฉันสาบานเลยเอเลียวถ้าทำร้ายเด็กแล้วก็ แล้วก็ตัดสายกู
信じられない。
ถามจริงอะ
最低。
ไอ้โถ่ไอ้ ปะโถไอ้ กูหนีอันนี้ กูหนีอันนู่น
ゲス野郎。
กูก็ต้องมาหนีอันนี้รอก่อนเถอะไอ้เวน กูหนีอันนู่นแล้วก็ต้องมาหนีอันนี้แล้วก็โหลดผีด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมกระสุนเราเยอะจังวะอ๋อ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 ลืมไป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  มีเสียงเท้าจ้า เราต้องไปชั้นใต้ดินสินะชั้นหนึ่ง แล้วก็ เราต้องโผล่ไปทางไหนวะ โอ้ my god ไม่ ไม่ได้นี่นะอ๋อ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 โอเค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  โอ้โอ้โอ้โหลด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 มอนโหลดมอน วิ่งเลยครับผมอันนี้ผมไม่สนใจเลยนะผมวิ่งอย่างเดียวผมไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นไม่กลัว ไม่กลัวรู้จักปะ ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นอยู่เนาะ ไปเลยไปอย่างเดียวเลยไปอย่างเดียวเลยไม่ต้องสนไม่ต้องสนไม่ต้องสน no สน no care you know นี่ไงโผล่ไปใต้ดินแบบรวดเร็วประตูนี้เราเคยเข้าแล้วโอเคมึงยังจะรูดของอีกนะอ๋องต้องไปช่วยเชอรี่อย่างเร่งด่วน เราจะมีคีย์การ์ดตรงนี้ครับผมครีกาโตมึงจะโหลดผีอะไรเยอะแยะเนี่ยถามจริง โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ยมึงวิ่งเหรอจริงปะเนี่ยมึงวิ่งปะเนี่ยมึงวิ่งปะมึงวิ่งปะ โอ้ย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 ขอร้องละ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 รีบก่อนรีบก่อน เดี๋ยวบอกว่ามึงจะตามกูมายังเนี่ย เฮ้ยมันตามมาว่ะเฮ้ย โอ้ไกลชิบหาย ต้องวิ่งไปไหนเนี่ย โอ้ทางนู้นทางนู้น กระสุนกูจะหมดแค่ตรงนี้แหละโอ้โหไกล ไอ้เหี้ยเป็นคนโรคจิตวิ่งตามอ่ะ เหี้ย ทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ โอ้ยไม่เสียเวลา ตบดีกูไม่เอามีดด้วยมึงเอาไปเลยกูให้ โอ้ยกูหนีตรงนี้กูต้องไปหนีตรงนู้นหนีตรงนู้นกูหนีตรงนี้ดูเหมือนจะมีทางเดียวใช่แล้วล่ะมันมีแค่ทางเดียวแค่ you know เฮ้ยเหมือนจะไม่ตามมาแล้ววะ ฟังจากเสียงแต่อย่าหันหลังกลับยังไงก็ตามอย่าหันหลังกลับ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  มีหมาอีกปะเนี่ยโอ้โห เอ้ยเยอะแยะจังวะ ชุลมุนจังวะชุลมุน เฮ้ยกระสุนก็จะหมดชิบหายแล้ว ยิงยิงตรงนี้ยิงตรงนี้ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลยไอ้นาง มันน่าจะมีหมาหลายตัวนะ นั่นไงเรา กูวิ่งกลับวิ่งกลับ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  ติดอะไรไอ้นางติดอะไร มา มาเด้ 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 ทางเออเออต้องไปต้องต้องอ้อมไปทางนู้นเลยสินะ ปรึ้นก่อน ตรุตี ตุรตี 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 ตู้ ตู้ สวยสวยสวยแรงอยู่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  แรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่ เฮ้ยกระสุนหมดกระกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ my god อะไรนักหนาวเนี่ยเยอะจัด กูก็เหนื่อยเป็นนะเว้ยแม่งเอ้ย โอ้โหลานกว้างอย่างนี้อย่าบอกนะขอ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 เก็บก่อนขอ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 เก็บก่อนโอ้ยมา ใจเย็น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  โอ้ยเชี่ย โอ้เชิด โอ้กูสายหมดแม็กอะ โอ้ย เยอะจังวะ เพื่อนเฮ้ยมีอีกเหรอ จริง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  แต่มัน เหมือนจะใช้ได้ดีกับหมาอยู่นะ เสียงเงียบแล้วน่าจะหมดแล้วนะหมดแล้วใช่ไหมขอร้องหมดเถอะหมดเถอะ กระสุนพี่เหลือน้อยนะ แล้วก็น้อยกันนิดนะ เดี๋ยวนะต้องเดินไปไหนนะกูเดินมั่วแล้วเนี่ยเดินมั่วจังหวะเนี้ยเดี๋ยวเจอมิสเตอร์สเอ็กอีก ชายชุดดำมันอยู่เนาะ เฮ้ยเดินมาทางนี้ทำไมวะ โอ้ my god เป็นแต่เรื่องระทึก เรื่องระทึก โอ้ my god อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ หมามา มึงเห็นไหมเนี่ยหมามันมาเนี่ย ทางนี้ เฮ้ยกระสุนหมดโอ้ยดีนะมันติด หลังซอมบี้เข้า โอ้ my god ไปเลย
あれね。
นี่ต้องใช้บ้านกำพักแน่บ้านกำพระกำแพะ เฮ้ยไปต่อแล้ว โอ้ my god โอ้ย หมาโคตรเยอะ หมาจรจัดปะเนี่ยถามจริง กูนึกว่าประเทศไทย
待っててシェリー。
อดทนนะอดทนหน่อยนะเชอรี่ พี่ก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะนะ you know you know แต่จำได้ว่าโซ่ติดโซ่ เอ้า เออว่ะ มันไอ้นี่นี่ว่ะ
どこなの？
สวัสดี
ペンダントを持ってきたわ。
จี้อยู่กับฉัน จำได้ว่าแล้วมันมันมันมาจากตรงนี้แล้วเราต้องเจอไอ้ตัวนั้นปะวะอุ้ยเอ้ยตกใจหมดโอ้โห ความผิดของแก ใช้เวลานานเกินไป พระเจ้า ปล่อยนะเว้ย แม่งเอ้ยวิลเลียม พระเจ้าช่วย ปรสิตออกจากร่าง
嘘でしょ。
ที่ตายดิ โอ้ my god เฮ้ยอะไรยังด่าวะ เฮ้ยโอ้โหตกใจกูนึกว่าคน ไม่อยู่เหรอน้องไปแล้วเหรอ มีห้องใต้ดินว่ะ ไป เพราะว่ายังไงข้างบนก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ จากที่เราเล่นน้องมา โอ้ยมันรู้สึกดีไม่ดีเลยเนี่ยรู้สึกไม่ดีจัดๆเลย
シェリー、
เชอรี่
どこなの？
หนูอยู่ไหนอะ
クレア。
แคลร์
シェリー、
เชอรี่
今行くわ。
ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ อ๋ออ๋อ ติดเราโอ้ย โอ้ย what the fuck เชอรี่มิสเตอร์เอ็กวิ่ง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 แม่มันอยู่ข้างหลังกูเออรู้แล้วกูวิ่งนำหน้าน้องเลยครับกูวิ่งนำหน้าน้องเลยกูวิ่งนำหน้าน้องเลย เอ้ยติดพี่ติดว่ะพี่ติดพี่ติดพี่ติดเดี๋ยวพี่ขอโทษ โอ้โหเจอรี่เร็วเข้า โอ้ มึงจะบอกมึงจะบังเข้ามา โอ้โห พ่อ ว่าไงนะ แย่แล้ว ไอ เออยังไงกูก็คงต้องไม่ได้เจอมึงแล้วสินะ กูรู้สึกดีใจมากป้าป๋า ไม่นะ ไอ
クレア、
แคลร์
大丈夫？
คุณโอเคไหม
ねえ、聞こえる？
ได้ยินหนูไหมแคลร์
クレア、早く起きて。
แคลร์ต้องลุกแล้วนะเขาจะมาหาเรา
捕まっちゃう。ねえ、起きて。
ตื่นสิตื่น
起きてよ。
ไม่ตื่นกูไปแล้ว
起きて。
ตื่นเร็ว
起きなさい。
ตื่น
目を開けて。
ลืมตาอยู่
そのまま。
ลืมตาสิอยู่นิ่งๆ
感染はしていないのね。
ไม่ติดเชื้อฮะ
何？
อะไรเนี่ย แม่แคร์ปะเนี่ยเชอรี่
シェリー。
เอ้ยแม่เชอรี่ไม่ได้แม่แคร์เลยวะโอ้กูไปหมดแล้ว
シェリーは？
เชอรี่อยู่ไหนอะ เชอรี่
シェリーは無事よ。
เชอรี่ปลอดภัยดี
シェリーを知ってるの？
รู้จักเชอรี่เหรอ
凄まじい力を示したわね。
แสดงพละกำลังได้น่าประทับใจมาก
何があったの？
เกิดอะไรขึ้นกับเชอรี่อ่ะ
急いで調べないと。
เราต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะ
あなたは？
คุณเป็นใคร
私はクレア。
ฉันแค่
想定外だったわ。
คาดไม่ถึงจริงๆขอโทษนะ
教えて。
เด็กอยู่ไหน
シェリーはどこ？聞いてる？
นี่คุณ
え？
อะไรนะเออ
あ、
シェリーは。
ฉันฉันฉันคือแอนเนต
アネットよ。ウィリアムに何があったか教えて。
บอกฉันหน่อย เกิดอะไรขึ้นกับวิลเลียม
誰なの？
ฉันไม่รู้เขาเขา
ウィリアム。
この事態を引き起こした化け物よ。
เป็นใคร ตัวประหลาดที่ก่อเรื่องทั้งหมดไงว่าไงนะ
そんなことよりシェリーは。
คุณจะช่วยหาฉัน
予想してた以上に進化が早いみたい。
หาเชอรี่ได้ไหมดูมันจะพัฒนาได้เร็วกว่าที่คิดคือมึงไม่สนใจเด็กเลยอ่ะ
どこへ行くの？
กูจะไปไหนเนี่ยฟังนะ
いい？あなたの質問に答えてる暇はないの。
ฉันไม่มีเวลามาเล่นเกมยี่สิบคำถามนะ
何も問題ないわ。
ทุกอย่างอยู่ในความ
シェリーを見つけないと。
ครอบคลุมฉันต้องหาเชอรี่
娘の心配は無用よ。
ลูกสาวของฉันไม่ใช่ธุระกงกังอะไรของคุณ ก็คือลูกสาวของเธอนั่นแหละ โอ้ย คือมึงไม่สนใจลูกเลยอ่ะเออ กูพาลูกมาหามึงนะเนี่ยมึงรู้ป่ะ โอ้โห
シェリーは
เชอรี่คือลูกสาวของเธองั้นเหรอ
彼女の娘？
โอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอยังไม่ยิงไม่มีตู้เซฟ โอเคมีเซฟอยู่โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม บ๊ายบายครับ